สวัสดีครับ ทีมงานแชมเปี้ยนเอสเตทเอเจนต์ครับ ผมม่อนครับ วันนี้ผมมีที่ดินสวยๆ มานำเสนอครับ ราคาถูกด้วยครับผม เป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโรงงานแปรรูปไม้ครับ ติดริมถนนพระราม2ขาออกสมุทรสงครามนะครับ ใกล้กับตลาดแม่กลองครับ ย้ำอีกทีนะครับ ติดริมถนนพระราม2ขาออกสมุทรสงครามครับ ราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินธนาคารมากครับ ไปชมรายละเอียดกันครับ มาครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโรงงานแปรรูปไม้ติดริมถนนพระราม2ครับ ขาออกสมุทรสงคราม รายละเอียดนะครับ ขนาดพื้นที่ 6 ไร่ 2 งาน 6 ตารางวาครับ กว้าง 70 เมตร ลึก 170 เมตรครับ หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ใกล้มากๆเลยครับ คือถนนพระราม2ครับผมอยู่ฝั่งขาออกสมุทรสงครามนะครับ โรงพยาบาลแม่กลองครับ ตลาดปลาแม่กลองครับ บิ๊กซีสมุทรสงครามครับ โฮมโปรสมุทรสงครามครับ Lotusสมุทรสงครามครับผม ราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินธนาคารมากๆนะครับ ราคาตกตารางวาละ 25,000 บาทครับ ราคารวมทั้งหมดนะครับ 65 ล้านบาทครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ